อันนี้แกงปลากด หนู
เนี่ยแล้วชิ้นปลามันไม่จมไปในน้ำมันจะสุกไหมล่ะ
ข้าว
ฮะ
อะไรอ่ะ
ชิ้นปลาไม่จมไปในน้ำมันจะสุกไหม
ไอ้มดมึงมามันไปสิ
นี่ดูครับ
มึงถามไอ้แบงค์สิ
เอาไป
ไอ้แบงค์ไม่กินแล้วหัวปลาอื่นนะกินแม่งแต่หัวแกงปลาขาวเนี่ย
โอ้โหมีไข่ด้วย
เออเนี่ยผัวกูดีๆทั้งนั้นเนี่ยถ้าทำเองนะถ้าได้ปรากฏแม่น้ำมาบอกเดี๋ยวกูแกง
มีเชิงด้วย เขาเรียกอะไรเชิงหรือคีบมัน
ไอ้หัวตรงแก้มมันนะทีนี้ตรงแก้มมันเนี่ยตรงแก้มมัน
อันนั้นแหละ แก้ม ดู แล้วแกงใส่อะไรฮะ
ไม่ใจ
แกงอย่างนั้นเลย
เออใส่ไปก่อนอย่างเดียวกะเพราแค่นั้นแหละผัวกูอะ แค่ดีๆทั้งนั้นแหละ
นี่เป็นไงแน่นอนว่า แหมหัวปลาก็ทิ้งอยู่แล้วเอามาแกงให้เขากินยังจะว่าเขาอีกเนาะ
อ้าวพูดไม่ได้ทิ้ง
โอ้โห
ขายลูก
ทีเนื้อเนี่ยเอามาแกงไข่ลูกค้าเนี่ยดูนี่ นี่กับข้าว เนี่ยแต่ผัวนี่ให้กินหัวปลาดูสิเนี่ยยายอึ่ง